สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำแฟนคลับน้องยาหยีกับพระเอกเจมส์บอนด์พี่น้องเพิ่นห่างกันบ่ได้ดอกแต่ละมือเบิ่งแล้วโอ้ยห่างปุ๊บห่างกันปั๊บพระเอกเจมส์บอนด์เพิ่นก็คงสิคิดฮอดคิดถึงแหละพี่น้องโทรหากันอยู่เป็นประจำมื้อใดคันบ่ได้อยู่นำกันบ่ได้เห็นหน้ากันคือสิคิดฮอดคิดถึงโอ้นอนเปคุยผู้สาวโทรหาผู้สาวโอ้คักคักคักไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องคันบ่เชื่อไปเบิ่งเพิ่นคุยหยังกันเพิ่นโทรหยังหากันบูพระเอกเจมส์บอนด์กับน้องยาหยีฟินอีกแล้วพี่น้องฟินอีกแล้ว
หนูทำอะไรคะ ขอบคุณหนึ่งร้อยดวงจากพี่อ้อมครับ พี่อ้อมเข้ามาแล้ว สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกคนครับ สวัสดีครับ หนูทำอะไรอ่ะ สวัสดีครับลูกชาย สวัสดีคุณแม่สุดใจครับ อ่ะ สวัสดีค่ะ
อย่างอเมซอนนะ
โอ้ย
มันเมื่อยมันเมื่อย
คุณนายลูกสะใภ้กับแม่นยา
ว่าเสียงผืนนี้จะเป็นภูเขาไฟ
เห็นลูกสะลูกสะใภ้กับแม่ยาเห็นบ่ได้กับขอตั้งแต่อเมซอน
เอาจันจิว่าลูกแม่ดิเนาะลูกเป็นลูกแม่แดงนะนี่ลูกแม่แดงเขาก็ต้องเหมือนเหมือนกันไม่งั้นจะไม่ดูแลน้องให้แล้ว
ขอบคุณหนึ่งร้อยดวงครับจากแม่ดารัตน์
ขอบคุณค่ะอเมซอนที่กำลังจะส่งมาให้หนูนะคะ ขอบคุณดวงดาวอ่าที่โอนเอ่อที่ส่งผ่านเพจพี่บอลด้วยนะคะขอดูแต่
เธอเป็นบาแดดติหนู
เวลาซื้อขนมมาน่ะอย่าซื้อมาฝากแต่น้องยายีหลายน้องเจนี่ก็อยากกินคือกันได้ไหมล่ะลืมเกางงมากเลย
เอ้าหยีไม่ได้เลยรอบเมื่อกี้อ่ะให้หนูกับให้พี่อาร์ต
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้กินเลยแล้วจะกินหมด
<laughs> ฮาย
กลับไปหมดเลย
ก็สร้างหนูแล้วหนูคือมากินสาว
กระซังเลยนะคือไหนวะแต่จ้าไม่ได้กินเลย
ดูแลน้องให้ด้วยนั่นน่ะ
ดูแลน้องให้ด้วยขอบคุณค่ะอเมซอนนะคะ
อย่าให้ตากแดดตากนายนะ
อุ้ยบางตากแดดจะว่านาแลแล้วว่าแลอยู่
สาวแหล่ตัวนี้
แม่จ้าสาวเหล่สาวเหล่ให้ใจกันลอย
คือแหล่
ผู้ใดขาวจะพ้นดอกอยู่นี่น่ะ
คือแหล่สุแนวแท้
มาเบิ่งแหล่พี่สี่อยู่
บอเด้อคนข้างๆบ่แหล่ได้นั่น
โอ้กะแม่ละเนาะคนนั่งขางเนาะนะกะว่าให้ตาเฮาละเนาะโอ้
<laughs>
ก็หันไปถามข่าวน้องสาวอยู่น้องสาวดูเสื้อผ้าน้องสาวคือหนักมากเลย
สวยงามบอ
งานจากไหนเขาก็เห็นเนาะเขาใส่เสื้อกันยาวไว้
เอาบอ
เต้นกูก็เอออยู่ในครอบ
หนูออกมาโชว์พี่เจนนี่เลย
โอ้ย โอ้ยคิดถึงพี่บอลจังเลยอยากกินอเมซอนอ่ะวันไหนจะเข้ามานะ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวจะวันวันที่ยี่สิบแปดจะไม่ซื้อน้ำมาเลยจะรอกินอเมซอน
อุ๊ย พี่น้องเจนนี่ล้อกินอเมซอนปะนะ แม่แม่มีผู้ใดสิเลี้ยงอเมซอนบอ
เนี่ยหนูเนี่ยหนูสอนเต้นป้าพี่บอลเมื่อคืนถึงตีหนึ่ง
อ้าวเหรอ
น้ำตาจะไหล
โอ้ตะลิโตนแท้
นี่
หนูซ้อมเต้นถึงตีหนึ่งแล้วหนูได้ทำการบ้านกับพี่ราชันไหมนี่
ตั้งแต่เช้าเลยมาฮอดตี โอ้จะมาทำการบ้านเนี่ย เปล่าไป
ฮะ
ทำการบ้านอะไรไม่ใช่คุณครูไม่อยากได้การบ้านช่วงนี้อะพักผ่อน
อ๋อคุณอ๋อ คุณครูเมียบอ
คุณครูไหม อย่าแกล้ง คุณครู
อยากมีคุณครูให้
พากินอเมซอนอยู่เด้อ
อยากมีคุณครูให้ส่งการบ้านเนี่ยเนาะ
แต่ว่าตอนนี้จะไปกินข้าวแล้ว ตอนนี้จะไปกินข้าวแล้วคุณครูปล่อยแล้วเดี๋ยวบ่ายสองจะเข้ามาซ้อมใหม่
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าครูเพิ่งปล่อย บ่ายโมง
เดี๋ยวก็เข้าไปแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปหา
เย้จะได้กินอเมซอนแล้วเย้เย้ดีใจจังเลย
ไม่ใช่วันนี้นะคะ
ก็เลยก็เลยคิดถึงนิดกันอีกรอนหย่อนขออเมซอน งงมาก
<laughs> ขอดูดูเปียง
เออไปดอกมีตามมาอีกสิบบอลก็นะคะสวีทกันบ๊ายบาย
เอาหมอนไปขึ้นก่อน
อ๋อหนูไปเต้นหรือหนูไปนอนน่ะทำไมมีหมอนน่ะ
ไปนอน
ก็ไปนอนแต่ว่าจะไปอาบน้ำเพราะว่า รีบ
กลับอยู่หอเหรอพี่ขี่อะไรมา
โอ้ดี
เสียงเหรอ
สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอหวานก็นี่อีก
ก็รู้ว่าอยู่นี่เขา เขาเขา
ขอหวานก็นี่
ไปไหน
ขอเสียงคนแหมว่าเป็นขอเสียงแมว
สวัสดีค่ะ
เออ โย คนสวยมาแล้ว สวยใส่ดอกแม่ สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีนะครับ ขอน้ำหน่อยครับ ขอน้ำหน่อยครับ
ทำบอกงูน้ำเด็ก
ตำหูแซ่บๆบ้างกัน
ตำบักหุ่งร้านไหน
เอื้อยตำเองบ้างกัน ขอน้ำหน่อยครับ
โอ้ยขอน้ำเนี่ยจ้า
สวัสดีทุกคนครับ
กลับไปห้องดีไหมอ่ะ
ห้องไหน กลับไปห้องไหน
ห้องหนูไง
หนูจะขี่รถตากแดดไปอย่างสาว
ห้องหนูแหม
หนูจะขี่รถตากแดดไปทำไมคะ ห้องหนูอ๋อหนึ่งศูนย์หนึ่งเหรอ
โอ้ ห้องหนูสี่ศูนย์สามค่ะ
สวัสดีนะครับติดหนักมากบายบี
เฮ้ยทำไรอ่ะ
โอ้มันนี้เพิ่นใส่สุดหมีสุดหมาเนาะ
น่ารักไหม ไม่หาที่นั่งเขา
มานั่งเฝ้าผู้ใดนอในใจ มีลูกหักแล้วไปแม่แฟนคลับนาน บักลาคนนี้อยากมีแม่ฮักคือกัน ขอความเมตตาสงสารให้ผมนำแน่ได้บ่ หวานบ่เจมส์บอล <laughs> น่ารักบ่ น่ารักครับน่ารักซุมือนั่นล่ะ เปล่าไม่ได้พูดอะไร
โอ๊ย ฮ้อนแดดเออ
สบายดีใจโอ้ หนูได้ก่อนลำก่อนไหนนะท่องดิ ได้คิดตันยัง ได้คิดตันเย็บชุดไปสาว อุ้ย เอ้ยเอ้ยสุดเขาอยู่ในรถ เราต้องมาตัดคิดตันเอ้ยเอ้ย พี่น้องเขาโพดติดแขว อ่าเพลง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  เพลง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  ยายหยีอยากขับรถตากแดดนะดำพะนะ ปกติก็ดำครับเป็นสาวแหล่แล้วตอนนี้ อยากเป็นแม่ฮักเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันโอเคครับอยากมีแม่ฮักคือกันครับแม่ผลงานเพลงใหม่เด้อ <laughs> นานวันนี้สิมีแน่บ่น้อเฮาอยากได้มาลัยนำเขาอยากมีคนเว้าให้กำลังใจละเห็นเพิ่นมาผู้สาดไว้เป็นตามากันหลายนอกคืนนี้ใจจดจ่อละแม่นสิมีแน่บ่น้อพวงมาลัยใส่แบงค์สีแดงม่วงดอกดังเขาละแนมเห็นแม่พากันเว้าถึงยิ้มทรงทรงดีใจถึงบ่มีมาลัยให้ซอยเชียร์แน่เด้อเจ้าขอก่อนจีบผู้สาวแน่จ้ายังจำได้ไหมว่าหัวใครเคยหนุนตักพี่เจ็บปวดหรือดีเมื่อพี่ได้ฟังข่าวคราว
เมื่อวานลืมแก้ว
ผมแก้วอยู่ไหนเจอไหมอ่ะแล้วเหลือไหมอ่ะแก้วยังเหลือไหมอ่ะ
นี่อยู่นี่
ใครเดมันยังเหลือ
ฮะ
ใครเดมันยังเหลือ
ยังเหลืออยู่
พี่อยู่ใต้อ้าวพี่อยู่ใต้เหรอครับลูกหยีย้ายหอได้แล้วจะได้ไม่ไกลขับมอไซค์ไม่อันตรายปากยากแม่ปากยากปากยากสวัสดีจ้าพี่ฤทัยปากยากบอกเก็บของซุมือแล้วเก็บของเสร็จยัง
เก็บอยู่ยังเก็บอยู่
เก็บอยู่ค่ะ
เก็บอยู่ค่ะ
เออบักกอกซับด้วยนี่ <laughs> โอ้จะมาพูดจุดปูดจุดปูดผสมกับผู้งามเลยโอ้วันนี้เราแอบใส่ปีเสียเอื้อยนะครับสวยมากเลยโอ้สวยมากเลย
และนี่คือความน่ารักความคิดถึงแฟนคลับเห็นพระเอกเจมส์บอนด์ ไล่นะครับก็โอ้เห็นหน้าผู้หนึงก็อยากเห็นหน้าผู้หนึงนะพี่น้องธรรมศาสตร์ล่ะแฟนคลับก็อยากเห็นแต่ว่าผู้นั่งอยู่นี่เสื้อขาวๆใส่แว่นตาแอดมินเชื่อว่าก็อยากเห็นหน้าคือกันอยากคุยคือกันนั่นล่ะพี่น้อง เออเพิ่นทำท่า ซื่อๆดอกจริงๆแล้วโอ้ย่านตาแฟนคลับบ่บอกให้โทรคือจังใดบุ <laughs> แซวซื่อๆเด้อพระเอกเจมส์บอนด์แซวแบบน่ารักน่ารักนะครับก็บอกไว้เลยว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักที่อยากสิให้แฟนคลับได้ติดตามเบิ่งความน่ารักความฟินของทั้งคู่นะครับพระเอกเจมส์บอนด์กับน้องยาหยีเออนะครับช่องเลาะหมอลำก็สินำมาอัปเดตให้เบิ่งให้ชมเป็นประจำนี่ล่ะกดติดตามไว้กดติดตามไว้รับรองว่าได้อมยิ้มได้มีความสุขไปเรื่อยๆต่อไปอย่างแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญช่วงเปิดวงเออปีที่แปดหมอลำใจเกินร้อยรับรองว่าคิดว่าเออบอสบอยก็ต้องมีโชว์พิเศษพิเศษให้กับคู่นี้อย่างแน่นอนอืมอันนี้เดาใจบอสบอยเนาะพี่น้องเออรอรุ่นรอรุ่นเอานะครับเอาไว้สำนีความน่ารักความฟินของพระเอกเจมส์บอลกับน้องยาหยีนะครับอย่าลืมกดติดตามเด้อ เออคันบ่อยากพลาดนะครับกดไลค์กดแชร์กับความน่ารักของบ้านฮัก เอ่อ วาย บี ยาหยีกับเจมส์บอลนะครับ